ก็สุดท้ายก็นี่นะฮะ
พิมพ์คะแนนอ่า
เป็นพระ อ่ามฤค
เอ้ยมันแล้วก็อ่า
อ่ามฤคทายวันเขาก็คือหลวงปู่นาค
ครับ
พิมพ์พิมพ์เล็กนางกวัก
สวยเนาะสวย
แบบนี้เล่นกันแพงมากนะพิมพ์ยิ่งยิ่งเล็กยิ่งแพงแปลกมากเลย
ครับ อืม แพงนี่ประมาณเรทประมาณเท่าไหร่
อ่ะอันนี้เป็นแสนนะฮะ
โอ้
คืองงมากเลยแบบว่าพอพระยิ่งเล็กยิ่งหาสมบูรณ์ยาก
อืม แต่ผมว่าพระท่านน่ะกดพิมพ์ดีมากเลยเนาะ
ดีมากเลยฮะนี่คือ
คมแบบ
ชัดมากลูกตามือ
อย่างเหมือนกันเลยเนาะแบบอ๋อ
นี่คือพิมพ์ลึก ถ้าพิมพ์พิมพ์ตื้นก็จะแบบไม่ค่อยชัดมาก
ครับ อืม ข้างหลังนี่ยันใช่ไหมฮะ
อืมครับ
ช่วยเรื่องอะไรนะค้าขายเหมือนกัน
ค้าขายเลย
โอ้
มีแม่ค้าผมสมัยเรียนเนี่ย
ครับอืม
แม่ค้าตำส้มตำขายดีมากห้อยห้อยรุ่นนี้เลย
ครับ ฮะ
เออขายดีมากอยู่เนี่ยตลาดตลาดชื่อ
ก็ห้อยรุ่นนี้
ห้อยรุ่นนี้เลยฮะโอ้ขายดีมาก
อ่า โอ้โหแล้วเขาบอกเลยไหมครับว่าพอเขาห้อยด้วยเขาก็
ไม่คือเขาเป็นคนหัวหินอยู่แล้วคนหัวหินสมัยก่อนเนี่ยจะห้อย อ่าของมฤคทายวันอะ
อ่า
โดยส่วนใหญ่
โดยส่วนใหญ่อืม
เขาจะไม่ห้อยเหรียญกันเขาจะห้อยพระผง
พระผงอืม
ของหลวงปู่นาค
โอเค ครับ
เนี่ยสุดท้ายก็จะไปเนี่ยอันนี้นอกสายเลยฮะ
โอ้โหนี่เลยสุดเลย